ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 5 โมงกับ 59 นาทีนะครับ วันนี้ฟุตบอลก็มีหลายรายการที่เตะเร็วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นอัปเดตราคาต่อรองล่าสุด แล้วก็เปอร์เซ็นต์กระแสนักลงทุนล่าสุดนะครับ เราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะครับ วันนี้มี 3 คู่นะครับ แล้วก็น่าสนใจทุกคู่นะครับ คู่แรกเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านราคาตอนนี้เป็นต่อสเปอร์ครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เบรนท์ฟอร์ด 45 อยู่สเปอร์ 55 ถัดมาเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ รับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซราคาแมนยูตอนนี้ไหลขึ้นนะครับ จากครึ่งลูกเมื่อเช้านี้ตอนนี้เป็นครึ่งควบลูกแล้ว แล้วก็เปอร์เซ็นต์แมนยู 63 พาเลซ37 นะครับ ในขณะที่คู่ดึกนะครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมนะครับ รับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะก็อาร์เซนอลยังยืนพื้นต่อที่ครึ่งลูกครับ กระแสไปไหลลองเรือใบสีฟ้านะครับ 66 แล้วก็อยู่เจ้าถิ่นอาร์เซนอลเพียง 34 นะครับ หวาดเสียวทั้ง 3 คู่ครับ <laughs> สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะบอลต่อวันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ถัดไปเป็นลาลิก้าสเปนนะครับ คู่หัวค่ำเลยก็จะเป็นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ วันนี้เปิดคัมป์นูรับการมาเยือนของอาราเบส บาร์เซโลนาตอนนี้เป็นต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่บาร์เซโลนา 69 อาราเบส 31 นะครับ ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียครับเล่นในบ้านเป็นต่อเซลตาบิโก้ปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บาเลนเซีย 63 เซลตาบิโก้ 37 โอซาซูน่าจะเตะกับเรียวโซเซียดัดราคาเหม่อๆนะครับ แต่กระแสไปอยู่ที่ทีมเยือนโซเซียดัด 65 นะครับ อยู่โอซาซูน่า 35 นะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเรียวเบติสก็เตะกับแอตบินเบานะครับ <coughs> ราคาเหม่อๆเปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าถิ่นเบติส 59 นะครับ อยู่บินเบา 41 นะครับ ยังไม่มีคู่แรงๆนะ <laughs> แต่ก็มีคู่ที่ค่อนข้างเยอะแต่ยังไม่แรงนะครับ ในเกาโชซีลาอิตาลีนะครับ แรงมาแล้วนะครับ ไอมาลายูเวนตุสวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อเอมโปลีผู้มาเยือนลูกควบลูกครึ่งครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ยูเว่เนี่ย 70 อยู่เอมโปลี 30 นะครับ ม่วงมหาการฟิออเรนติน่านะครับ เล่นในบ้านรับการมาเยือนของเจนัว ฟิออเป็นต่อครึ่งควบลูกครับ เปอร์เซ็นต์ฟิออตอนนี้ 67 เจนัว 33 นะครับ แล้วก็คู่ถัดมาเรียกว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงมิลานนะครับ วันนี้ เอซีมิลานได้สิทธิ์เป็นเจ้าบ้านนะครับ รับการมาเยือนของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะ ราคาล่าสุดเนี่ยเขาให้ อินเตอร์บุกมาต่อที่ครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่มิลานเนี่ย56 อยู่อินเตอร์ 44 นะครับ คู่ดึกเป็นจ่าฝูงอย่างนาโปลีครับจะบุกไปต่อหมาป่าโรม่านะครับปอปา เปอร์เซ็นต์ยังอยู่ที่นาโปลี56นะครับ อยู่โรม่า44บุนเดสลีกามีอยู่2คู่นะครับ <coughs> อินซีแดงดำไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของหมาป่าโวฟบวกครับแฟรงก์เฟิร์ตเป็นต่อครึ่งลูกเปอร์เซ็นต์แฟรงก์เฟิร์ต63โวฟบวก37ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเล่นในบ้านรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์นะครับเป็นต่อถึง2ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์เลเวอร์60ฮอฟเฟนไฮม์40นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตูลูสจะเตะกับนีสราคาเหม่อๆนะครับแต่กระแสไปอยู่นีสนะครับ 68% อยู่ตูลูส32นะครับ ดูว่านีสซึ่งล้มเหลวในฟุตบอลยุโรปเนี่ยมาวันนี้กลับมาเล่นในลีกเนี่ย จะทำผลงานได้ดีไหมนะครับอองเช่เล่นในบ้านเป็นต่อเลออาฟครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าถิ่นอองเช่59อยู่เลออาฟ41แลงเล่นในบ้านเป็นต่อน้องนะครับปอปาเปอร์เซ็นต์อยู่แลง51อยู่น้อง49แลนซ์เล่นในบ้านเป็นต่อสตาร์บูกผู้มาเยือนครึ่งลูกเปอร์เซ็นต์อยู่แลนซ์55อยู่สตาร์บูก45นะครับ แล้วก็คู่ดึกก็ต้องถือว่าเป็นคู่ใหญ่นะครับ โอลิมปิกมักเซครับเล่นในบ้านเป็นต่อโอลิมปิกลียงครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่มักเซ58อยู่ลียง42นะครับ <coughs> ฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับ อามาเลซิตี้เล่นในบ้านเป็นต่อ RKC วาวายปอปาเปอร์เซ็นต์อยู่อามาเล55นะครับ <coughs> อยู่วาวาย45อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับวันนี้ต้อง เรียกว่าทำผลงานให้ได้ครับกับ3แต้มวันนี้เฝ้าลังเป็นต่อเฟเยนูร์ดผู้มาเยือนปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อาแจก59เฟเยนูร์ด41นะครับ โกเฮดอีเกิลนะครับเตะกับทเวนเต้ราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์เหลื่อมๆไปอยู่ที่ทีมเยือนทเวนเต้เนี่ย58อยู่โกเฮดอีเกิล42สปาร์ตาลอตเทอร์ดัมครับเล่นในบ้านเป็นต่อโกรดิงเก้นครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์สปาร์ตา61โกรดิงเก้น39 เอแซอักมานะครับจะบุกไปต่อนะครับวิลเลมทเวครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่อักมาทีมเยือน69อยู่เจ้าบ้านวิลเลมทเว31นะครับ นี่คือราคาแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ล่าสุดนะครับในลีกหลักนะครับในลีกหลัก ต่อไปไปกันที่ลีกรองนะครับซีรีส์บีอิตาลีนะครับ คาราเลเซ่เล่นในบ้านเป็นต่อเบชชาปอปานะครับเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่รองทีมเยือนเบชชา67นะครับ แล้วก็เจ้าบ้านคาราเลเซ่33เคลโมเนเซ่จะบุกไปต่อซาแลนิตาน่าปอปานะครับเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูสีนะครับ เจ้าบ้านขี่นิดนึงนะครับ 51% เคโมเนเซ่49นะครับ ชุติโลอัลโต้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อลิเจน่าปอปานะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยไหลลองไปที่ทีมเยือนเลเจน่า60นะครับ แล้วก็อยู่ซุตติโลเจ้าบ้าน40นะ บาลี่ครับเล่นในบ้านเป็นต่อโฟซิโนเน่ผู้มาเยือนครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บาลี่61อยู่โฟซิโนเน่39นะครับ ในเซกุนด้า2สเปนนะครับ คาสเตลอนเล่นในบ้านเป็นต่ออูเอสกาผู้มาเยือนครึ่งลูกนะครับกระแสไปลองทีมเยือนอูเอสกา66นะครับอยู่เจ้าบ้านคาสเตลอน34เออีบาครับเล่นในบ้านเป็นต่อเดปอร์ติโวลาคอรุญญาผู้มาเยือนปอปานะครับเปอร์เซ็นต์หัวก้อยเลยครับ 50-50 ครับไม่รู้จะออกฝั่งไหนนะ คอร์โดบานะครับจะบุกไปต่อคาตาเกนาครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์เหลื่อมอยู่ที่เจ้าบ้านคาตาเกนา56นะครับอยู่โคโดบา44เลียวซาลาโกซาครับเล่นในบ้านเป็นต่อกาดิดผู้มาเยือนปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างสูสีครับเจ้าบ้านซาลาโกซา49กาดิด51นะครับ เตเนริเฟ่ครับเล่นในบ้านเป็นต่ออัลบาเซเต้ปอปานะครับกระแสไหลเทลองไปที่ทีมเยือนอัลบาเซเต้63นะครับอยู่เตเลนิเฟ่37ลีกา2เยอรมันนะครับวันนี้มี3คู่เตะเร็วด้วยครับทุ่มครึ่งมั้งรู้สึก สิงห์เหนือฮัมบูร์กครับเล่นในบ้านเป็นต่อฮันโนเวอร์ผู้มาเยือนปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ฮัมบูร์ก65อยู่ฮันโนเวอร์35ไกเซอร์สเลาเทนครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อพูเมนมูนสเตอร์นะครับครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์ไกเซอร์68พูเมนมูนสเตอร์32แล้วก็ปิดท้ายที่พาเดอร์บอลครับเล่นในบ้านเป็นต่อกอยเทอร์เฟิร์สผู้มาเยือนครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ยังอยู่ที่เจ้าบ้านพาเดอร์บอล61แล้วก็อยู่กอยเทอร์เฟิร์ส39นะครับ นี่ก็คือราคาต่อรองล่าสุดนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับ ยังไงก็หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์มาคุยกันที่หน้าช่องได้เนาะส่วนท่านไหนต้องการสนับสนุนช่วยเหลือกันนะครับผ่านการสมัครสมาชิกกลุ่ม LINE นะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ